สวัสดีครับคุณผู้ชม ปฏิบัติการพิเศษของรัสเซียในยูเครนวันที่ 69 ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากองกำลังทางอากาศของรัสเซียโจมตีหน่วยงานทหารของยูเครนได้จำนวน 39 แห่ง ที่รวมถึงทำลายศูนย์บัญชาการ 2 แห่ง ทำลายจุดรวมตัวทางทหารและยุทโธปกรณ์จำนวน 36 แห่ง และทำลายยุทโธปกรณ์ของยูเครนได้ในหลายพื้นที่ เช่นทำลายระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศพร้อมกับระบบเรดาร์จำนวน 3 ระบบทำลายเครื่องยิงจรวดแกลดจำนวน 3 เครื่อง ทำลายโดรนของยูเครนได้ใน 2 พื้นที่และทำลายยุทโธปกรณ์อื่นๆได้อีกจำนวนหนึ่ง สำหรับกองกำลังขีปนาวุธและปืนใหญ่ของรัสเซียทำลายหน่วยงานทางทหารของยูเครนได้จำนวน 65 แห่ง ที่รวมถึงทำลายศูนย์บัญชาการ 11 แห่ง ทำลายคลังเชื้อเพลิง 2 แห่ง และทำลายจุดเคลื่อนไหวของกองกำลังยูเครนจำนวน 342 แห่ง อีกทั้งยังสามารถทำลายยุทโธปกรณ์ของยูเครนได้อีกจำนวนมาก เช่น ทำลายรถยานเกราะจำนวน 31 คัน โดยเฉพาะกองกำลังขีปนาวุธของรัสเซียได้พุ่งเป้าโจมตีคลังอาวุธของยูเครนที่ตั้งอยู่บริเวณสนามบินทหารในเขตเมืองโอเดสซาทางตอนใต้ของยูเครนซึ่งเป็นจุดเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ของทางตะวันตกที่จัดส่งให้กับยูเครน โดยทางรัสเซียยิงโจมตีคลังอาวุธเหล่านั้นได้จำนวนทั้งสิ้น 6 แห่ง ที่เป็นทั้งคลังเก็บโดรนเบลักตาและคลังเก็บยุทโธปกรณ์อื่นๆซึ่งในช่วงวันที่ผ่านมาทางรัสเซียได้สังหารกองกำลังของยูเครนไปประมาณ 190 คน และทางกองทัพรัสเซียได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าทางรัสเซียได้ประกาศหยุดยิงครอบคลุมทั่วเขตโรงงานอาซอฟสเตลของเมืองมาริอูโปลเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของ UN กับกาชาดดำเนินการอพยพพลเรือนออกจากฐานที่มั่นของยูเครนที่อยู่ในเขตโรงงานนั้น แต่ในช่วงหนึ่งกองกำลังของยูเครนได้ฉวยโอกาสในช่วงเวลาที่รัสเซียหยุดยิงเคลื่อนย้ายกองกำลังออกจากฐานที่มั่นเพื่อต้องการย้ายไปยังฐานที่มั่นใหม่ และส่วนหนึ่งพยายามหลบหนีให้พ้นจากการถูกปิดล้อมของรัสเซีย ทำให้ทางรัสเซียต้องเปิดการยิงโจมตีกองกำลังของยูเครนอีกครั้งหนึ่งและยิงโจมตีอย่างหนักเพื่อสกัดกั้นการเคลื่อนย้ายกองกำลังของยูเครน ทำให้ทั่วบริเวณเขตโรงงานอาซอฟสเตลเกิดการยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือดซึ่งการยิงต่อสู้นั้นดำเนินไปนานนับชั่วโมง โดยคาดว่ากองกำลังของยูเครนมีการสูญเสียทหารไปนับร้อยคน ซึ่งกองกำลังของยูเครนที่ปักหลักอยู่ที่ฐานที่มั่นนั้นส่วนใหญ่เป็นทหารของกองพันอาซอฟและทหารรับจ้างส่วนหนึ่งที่ไม่ยอมจำนนต่อรัสเซีย สำหรับพลเรือนที่ถูกกองกำลังของยูเครนกักกันตัวไว้ที่บริเวณโรงงานนั้นคาดว่าปลอดภัยทุกคนเพราะถูกกักกันไว้ในห้องใต้ดินของโรงงานซึ่งทางรัสเซียกับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสากลจะเข้าช่วยเหลือพลเรือนต่อไป และในช่วง2วันที่ผ่านมามีการกล่าวอ้างจากทางยูเครนและบางฝ่ายทางตะวันตกว่า พลเรือนที่เคลื่อนย้ายออกจากเขตโรงงานอาซอฟสเตลได้ถูกรัสเซียบังคับและควบคุมตัวไปกักขังไว้ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ของ UN สหประชาชาติที่อยู่ในเหตุการณ์ในเมืองมาริอูโปลได้ชี้แจงถึงความจริงอย่างเป็นทางการว่า บรรดาพลเรือนที่รอดพ้นจากการถูกกักกันตัวต่างสมัครใจไปพักพิงกับทางฝ่ายรัสเซียซึ่งได้รับการดูแลอย่างดีจากทางรัสเซียโดยไม่มีการบังคับกักขังพลเรือนแต่อย่างใด ทางด้านนายโจไบเดนผู้นำสหรัฐที่อยู่ระหว่างไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตอาวุธในอลาบามาเขาได้กล่าวชี้แจงล่าสุดว่า ขอให้ทางสภาคองเกรสของสหรัฐที่ได้อนุมัติเงินจำนวน 3,000 กว่าล้านดอลลาร์เพื่อเป็นเงินช่วยเหลือยูเครนในการจัดซื้ออาวุธให้รีบดำเนินการจัดส่งเงินดังกล่าวเพื่อการจัดซื้ออาวุธให้กับยูเครนโดยเร็วที่สุด ส่วนทางด้านเพนทากอนพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐได้ชี้แจงล่าสุดว่าบรรดาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สหรัฐกับกลุ่มนาโต้จัดส่งไปให้กับยูเครนนั้นทางสหรัฐไม่มีการควบคุมอาวุธและคัดสรรว่าจะเป็นอาวุธชนิดใดโดยให้แต่ละฝ่ายที่จัดส่งอาวุธให้กับยูเครนคัดสรรอาวุธส่งไปตามแนวทางของตน และทางสหรัฐไม่สามารถควบคุมอาวุธที่จัดส่งไปถึงดินแดนยูเครนให้มีความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ได้นั่นเป็นหน้าที่ของทางยูเครนที่ต้องควบคุมต่อไป ซึ่งทางสหรัฐยอมรับว่าอาวุธส่วนหนึ่งที่ส่งไปถึงยูเครนได้ถูกทางรัสเซียโจมตีทำลายก่อนที่อาวุธเหล่านั้นจะถูกนำไปใช้โดยคลังเก็บอาวุธของยูเครนเป็นเป้าหมายสำหรับการโจมตีจากรัสเซีย ทางด้านนายโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนก็ได้ชี้แจงล่าสุดว่า ยูเครนที่กำลังต่อสู้เพื่อยุโรปต้องใช้เงินอย่างน้อย 600,000 ล้านดอลลาร์สำหรับการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานฟื้นฟูที่อยู่อาศัยและสถานที่ต่างๆในยูเครน ตัวเลข 600,000 ล้านนั้นเป็นเพียงตัวเลขโดยประมาณที่ทางตะวันตกและรัสเซียต้องรับผิดชอบร่วมกัน โดยเฉพาะทางรัสเซียต้องชดใช้ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูเครน เมื่อทางผู้นำของยูเครนกล่าวเช่นนั้นจึงมีบางฝ่ายของทางรัสเซียออกมากล่าวตอบโต้ผู้นำยูเครนว่า นายเซเลนสกี้ควรจะประเมินด้วยว่าความสูญเสียของกลุ่มชนในดอนบาสที่ถูกยูเครนโจมตีมาตลอด 8 ปีนั้นมีมูลค่าความเสียหายเท่าใดนั่นคือภาระที่ยูเครนควรชดใช้ก่อนเป็นสิ่งแรก และอีกด้านหนึ่งคือโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งของจีนกำลังจัดซื้อน้ำมันจากทางรัสเซียเพิ่มมากขึ้นจากเดิมเกือบเท่าตัวโดยทางจีนไม่ได้กังวลกับคำขู่ของทางสหรัฐที่ได้ขู่เตือนจีนว่าหากทางจีนมีการจัดซื้อพลังงานจากรัสเซียอย่างเต็มที่จีนอาจจะได้รับการตอบสนองจากทางสหรัฐด้วยมาตรการต่างๆที่รุนแรง ข่าวสุดท้ายครับ ล่าสุดผู้นำของเชเชนได้กล่าวชี้แจงแบบเป็นนัยๆว่า ปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนของขั้นตอนต่อไปอาจจะเป็นปฏิบัติการทั่วประเทศยูเครน ซึ่งก่อนหน้านี้ทางกองกำลังเชเชนได้เคยกล่าวเตือนทางยูเครนว่าหากทางยูเครนยังคงใช้วิธีบุกยึดอาคารบ้านเรือนของประชาชนไว้เป็นฐานที่มั่นทางทหารของตนผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นดังภาพที่เห็น ที่นอกจากกองกำลังหัวรุนแรงของยูเครนจะต้องเผชิญกับชะตากรรมอันเลวร้ายแล้วผลร้ายที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินของชาวยูเครนด้วย และเมืองเคียฟก็จะมีสภาพเดียวกันถ้ายูเครนยังใช้เมืองที่สวยงามนั้นเป็นฐานที่มั่นทางทหารของตนต่อไป สักศิลารายงานข่าว